การถ่ายภาพเพื่อการประชาสัมพันธ์บทเรียนนี้จะช่วยให้การถ่ายภาพสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชนง่ายยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่และใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสมาร์ทโฟนค่ะเพื่อให้ภาพถ่ายของเราออกมาดูสวยงามและมีคุณค่าเห็นถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ต่างๆหากพร้อมกันแล้วเราไปรู้จักกับช่างภาพมืออาชีพที่จะมาถ่ายทอดเทคนิคการถ่ายภาพแบบมืออาชีพกันค่ะ
ผมชื่อ Snap นะครับ เป็นช่างภาพมืออาชีพ แล้วก็ ตัวผมเองเนี่ย ถ่ายงานมาค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็งานหลักของผมเนี่ยผมเป็นช่างภาพ interior ครับ ถ่ายบรรดารีสอร์ทโรงแรมบ้านจัดสรรคอนโด ให้กับแบรนด์ต่างๆ ก็อย่างแบรนด์ใหญ่หรือแบรนด์หลักๆที่ผมทำงานด้วยคือแบรนด์ Land House ครับ แล้วก็นอกจากตัวของงาน interior เนี่ยผมยังคงเป็นช่างภาพถ่ายโฆษณาด้วย ถ่ายสินค้าถ่ายอาหารให้กับแบรนด์อื่นอีกหลายแบรนด์ แล้วก็เมื่อตอนปี 2557 นะครับ ผมได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทองพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ ในโครงการภาพแห่งแผ่นดิน นะและนี่คือภาพที่ผมได้รับรางวัลครับ เป็นภาพที่ผมถ่ายที่บ่อเกลือ แล้วก็นอกจากที่ผมจะเป็นช่างภาพแล้ว ผมส่งประกวดแล้ว ผมยังเป็นนักเดินทางด้วยครับ ผมชอบเดินทางไปยังที่ต่างๆ ในทั้งเมืองไทยแล้วก็บนโลก นะครับ แล้วก็นี่คือแบรนด์ต่างๆที่ผมเคยร่วมงานด้วย ก็เดี๋ยวผมจะเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเคยทำงานมาเนี่ยแล้วก็ย่อยให้มันแบบว่า ให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องของการถ่ายภาพอย่างง่ายๆ แล้วก็ รับรองเลยว่า เรียนจบเสร็จเรียนจบปุ๊บคุณเอาไปทำต่อนะ ภาพสวยขึ้นแน่นอนนะครับ
คุณ Snap ช่างภาพมืออาชีพด้านสถาปัตยกรรมและโฆษณาออนไลน์ เจ้าของเพจชื่อดัง Snap Pic จะมาร่วมแชร์ความรู้และแนวคิดเกี่ยวกับการถ่ายภาพแบบง่ายๆ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยได้รับรางวัลเหรียญทองพระราชทานในโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2557 ครั้งที่ 27 ในหัวข้อบ้านของฉันค่ะ